ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
เจ๊
ครับ
สวัสดีค่ะ
นงค่ะ
สวัสดีจ้ะ
อุ้ยดังแห้งเลขลับมุกดาหาร
อืม จ้ะค่ะ
ยินข่าวว่ามาแล้ว
โอ้ดังเนาะ
ค่ะ
FC ว่าตามในเด้อว่าซั่นเป็นจังไดได้เลขลับมาฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้ โอ้ ไข้แตก บ่ได้ฝัน
อ้อ
เพราะว่าไปงานขาวดำแหมจ้ะ
ติ
ไปงานขาวดำกลับมาแล้วไข้แตกบัดนี้
ติ
ก็เลยบ่ได้ฝันซ้ำ แต่ว่า อั่น คือจั่งสิเข้าอยู่ดอกลับมุกดาหารงวดนี้ก็ดาย
อืม
จ้ะ
เข้ามาจักงวดแล้ว
เข้ามาเก้างวดแล้วจ้ะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่คัก เข้าสามตัว
เนาะดังคักได้จักแสนก็
แม่น เพิ่นได้เก้าแสน
ป๊า
โอ้
จ้ะ
ดได้เก้าแสน
ได้เก้าแสน
แขนๆเลยเนาะ
จ้ะ
บัดนี้
เพิ่นก็
งวดนี้คือสิมาสองตัวก่อนหรือสามตัว
งวดนี้นี่เพิ่นให้มาสองตัวก่อน
อืม
ให้ไปหาไว้ซะก่อนสองตัว
อืม อืม
จ้ะ ไปดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อนว่าเถาะไปสองตัวน่ะ
ค่ะ ชุดล่างเนาะบนล่างเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ ชุดบนล่างไปเลย
สองตัว เออเนาะหามันมาบนเนาะ
ค่ะ
โอ้ย แม่นอีหลี FC ได้หลายบ่เจ๊นง
FC เพิ่นบ่ตามแหมจ้ะ เพราะว่า
อือ
คือว่าล่ะเนาะ เอื้อยบ่มีดวง
มันหลุดบ่
จ้ะ มันหลุด มันหลุดไป
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นก็มิดจัดเลยบ่มีผู้ใดโทรมาเลยเดะ
อื
จ้ะบ่มีผู้ใดโทรมาแล้วก็บ่ได้
ม
อั่น เพิ่นก็บ่ได้ตาม
อืม
เพิ่นละพากันเสียดาย
อืม
เสียดายเนาะ
แม่นค่ะ
บัดสิถูกสามตัวก็บ่ตาม
โอ้ยแต่ว่าคนดูเยอะเด้อเจนง
จ้ะ
อืม
อันนี้เอื้อยเลาก็บอกเคล็ดลับมาอยู่ คันอยากถูกนั่น
อืม
เปิดดวงนำเลา เลาว่าน่ะ
บ่เปิดแบบใด
เออ
เปิดคือก็มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ
นั่นล่ะ ส่งมาเลาสิให้อาจารย์ของเลาน่ะสวดให้
อื
สิได้เปิดโชคถูกไปนำกัน
ม
คือจั่งงวดว่างหั้นนี่ก็ถูกแต่ผู้มีโชคเนาะ ผู้บ่มีโชคก็บ่ได้จั่งซี้น่ะแหมค่ะ
ค่ะแม่นอยู่
อืม เอ้า
จ้ะ
ขออนุญาตถามเนาะสมมติว่า FC อยากเปิดอย่างจะเปิดได้ไหม
เปิดได้ค่ะ FC ทางบ้านก็เปิดได้ก็โทรมาหานงก็ได้
ต้อง โอ้แล้วมีค่าใช้จ่ายไหมเจนง
จ้ะ ก็มีค่าครูของเพิ่นอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวสิเว้าทีหลัง
ต้องต้องต้องถามเจนงเอาเนาะ
จ้ะ
ครับ
บอกเบอร์โทรแหน่ค่ะ เบอร์ใด
เออเบอร์เบอร์อะไรครับเผื่อเขาอยากเปิดดวง
เบอร์โทรศูนย์แปดสามเจ็ดศูนย์ห้า
ครับ
เจ็ดหกสองศูนย์จ้ะ
เออ
ศูนย์แปดสาม เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดหกสองศูนย์ อันนี้เบอร์โทร
คือ คือเขาเปิดดวงให้เจนงแล้ว
นงเปิดนำเพิ่นแล้วงวดนี้ล่ะ นงเปิดเลย
โอ
เพราะว่างวด
้
งวดนั้นนงบ่ได้เปิดนำนงก็บ่ถูก
อ่าอ่า
งวดนี้ก็เลยอยากถูก
โอ้ อืม
เปิดเบิดซุคนเลย
เอาทั้งลูกตรงลูกเต้านี่เปิดหมดเลยเ
อืม
จ้า
ผื่อจะได้โชคเนาะ
แม่น ได้น้อยได้หลายก็บ่เป็นหยังว่าแต่ได้
ครับ
จ้า
แต่ว่าเลขเลขก็แม่นนะเพิ่งหลุดงวดก่อนหลุดเนาะ
จ้า หลุดไปงวดเดียว
แต่ว่ามาเข้าสาม
แม่นมามาเข้าสามตัวเลยงวดว่างหั้นน่ะ
โอ้ ครับผม วันนี้
ค่ะ
จะปล่อยเขาปล่อยมาให้แล้วคือชุดสองตัว
ค่ะ งวดนี้บ่แน่อาจจะเข้าสามตัวอีกก็ได้
เอาสามตัวยังไม่ได้ใช่ไหมเจนง
ยังไม่ได้ แต่ว่าจะเข้าสามตัวอยู่นะงวดนี้น่ะ
จริงเหรอโอ
แม่น เพิ่นบอกมาว่าจั่งซั้นล่ะ
้เอาชุดชุดสามตัวนี่เขาจะปล่อยวันไหน
ประมาณ เอื้อยเลาบอกว่าประมาณวันที่สิบสี่
สิบสี่เนาะ
สิบสี่สิงหา
นัด FC ไว้เลยเนาะ
จ้า สิบสี่สิงหาคม
สิบสี่สิงหาคม หรือว่าใครอยากจะได้ก่อนเนาะสมมุตินะ
ค่ะ จ้า
ทักหาเจนงนะหรือว่าช่องอะไรนะ
แม่นค่ะ จันจิราพารวย
จันจิลาพารวยนะครับเพราะว่าบางทีทางช่องมาไม่ทัน
ค่ะ
มาไม่จ้า
นะครับ อาจจะเจนงก็อาจจะลงก่อนนะ
จ้า
โอ
ครับผม
แม่น้ ค่ะ
ถูกเบิดบ้านเบิดเมืองเลยติเจ๊นงมานี่
เนี่ย
ถูกเบิดเลยค่ะ บ่ถูกแต่ผู้บ่
ถูกคักถูกแน่
บ่ตาม
บ่ถูกแต่ผู้บ่ซื้อ
บ่ถูกแต่ผู้บ่ซื้อ
แม่นอยู่ดอกเนาะ ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ถูกคือว่าหั้นล่ะ แต่ว่าก็
เพิ่นเพิ่นเพิ่นถูกเท่าไหร่นะ
ถูกเก้าแสน
อ่า
จ้า ถูกเก้าแสน คือจั่งสองตัวน่ะเพิ่นก็ได้สองแสนสามแสน
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ด เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ป่าพู้นเนาะพระน่ะ
ได้มาจักงวดแล้วเจ๊
พระอาจารย์เพิ่น ได้มา เพิ่นได้มาก่อนหน้าที่สิมาออกช่องนี้คือก็หลายงวดแล้ว ก็มีเข้าแหน่หลุดแหน่
อืมค่ะ
จ้า
เข้าทุกงวดก็
ก็บ่ได้ว่าก็บ่ได้ว่าสิเข้าซุงวดปานนั้นนั่นนะ
แม่นก็ โอ๊ย ก็บ่
ค่ะ
ซุงวดปานนั้นเนาะ คนเนาะ
แต่ว่าก็คุ้มอยู่เดะคันได้เข้า
แต่ว่า
เข้าสามตัวจั่งซี้เนาะ
อืม
โอ้ สุดยอดเลยนะครับถือว่าแม่นนะฮะ
จ้า จ้า
เลขเลขลับมุกดาหาร
แม่นจ้ะ
ก็คือวันนี้ก็ถือว่าหลุดมาแล้วนะฮะสำหรับเคล็ดลับ
รับ ค่ะเคล็ดลับ
ที่ทำให้ถูกเลขใช่ไหม
แม่นค่ะ
เจ๊นงก็อักไปเปิดคนเดียวเลยไม่บอกทีมงานเลย
ทีแรกก็บ่เชื่อเพิ่น
เออ
บ่เชื่อเพิ่นก็เบิ่งมาเบิ่งมา ฮ้วย มันแม่นความเพิ่นตั่วหนิ
ว่า
แม่น
โอ้ไม่บอกทีมงานเลยอักเอาเลยเนาะ
เออ ทีมงานอยากได้นำ เปิดดวงเบิดซุคนเลย
สงสัยต้องได้เปิดกับเจ๊นงแล้วเนี่ย
จ้า
อืมทักหาเจ๊นงนะครับแล้วใครอยากเปิดนะครับเผื่อเผื่อถูกสามตัวเหมือนเขาเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อื ม
แนวจั่งซี้เนาะ แนวบ่เห็นตัวแม่นบ่
ใช่ครับ
จ้า เปิดโชคเปิดลาภ บ่ว่าสิเป็นแค่โชคลาภเดะ ค้าขายหงายมือ หรือว่าเฮ็ดอิหยังจั่งซี้มันก็เปิดทรัพย์เปิดเงินทางอื่นเข้ามาได้คือกันจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับผม ก็ให้ FC นะพิมพ์รอไว้นะครับ
ค่ะ
วันที่ 14 กี่โมงครับผมประมาณกี่โมง
ช่วง อั่น บ่เกินเที่ยงก็ได้
ประมาณสัก9โมง10โมงอย่างนี้เนาะเจ๊นงเนาะ
จ้าเก้าโมงสิบโมงนี่ล่ะ กำลังบ่ร้อน
ครับ
พอดี
ส่วนมากจะหลายหางไหม เลขเลขเนี่ยครับ
ให้อย่าง ให้อย่างว่านั้นก็สองหาง
สองหาง
ค่ะ แต่ว่าสิเน้นให้หางหนึ่ง
ครับ
จ้ะ สามตัวหางเดียว
สามตัวหางเดียวเหมือนทุกงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นค่ะ
แต่แต่บางก็มีบางงวดอยู่บางงวดก็มีเยอะบ้างน้อยบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหม
จ้า มันก็กำหนดบ่ได้เนาะของเพิ่นได้มาจั่งซี้ค่ะ
ครับผม ใช่ ก็เป็นแนวทางเนาะเจ๊นงก็เอามาฝากนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมยังคาใจอยู่ที่ว่าเปิดดวงนี้นะ
จ้า แม่นค่ะ อันนี้ ค่ะ เคล็ดลับเดะ คันบ่รักบ่บอกเดะจ้า
เออ แมนบอโอ
รัก FC ทาง้ช่องเดะ ก็รักเบิดซุคน
เออ
อืม
อยากให้ได้นำกันเบิดซุคนก็เลยบอก
แม่น แล้วแต่ผู้ชอบเนาะ
มันเป็นขวัญและกำลังใจเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่าผมจะอยากจะเปิดด้วยอยู่
จ้า ค่ะแม่น จ้า เปิด
เราเราเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ พอพอจะบอกได้ไหม
เพิ่นสิเตรียมให้เบ็ดเสร็จเลย แค่มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
มาเปิดดวง
ค่ะ แล้วก็รูปภาพ ภาพถ่ายจั่งซี้
โอ้ภาพถ่ายเราด้วย
ค่ะรายละเอียดก็สิบอกอีกเที่ยหนึ่ง
อืม
คันผู้ใดอยากเปิดก็จั่งเปิดได้ค่ะ โทรมาหาก็ได้
อ้าวขอดูตัวเลขหน่อยครับเจ๊นงครับ
ค่ะ งวดนี้เห็นแล้วอย่าปาก
หืม
เห็นแล้วอย่าปากแรง
อย่าปาก
อือ
รู้แต่ไทเรา
เอา
เอ้ยหลุดมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
เหลือชุดสามตัวเนาะ
แม่นค่ะ
สามตัวคือวันที่สิบสี่
สิบสี่สิงหา
ตีไปเลยสิบโมงเช้าเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้าประมาณ
เห็นแล้วว่าจั่งใดเกาะเจ๊นง
อันใดเกาะค่ะ
เห็นแล้วว่าจั่งใดเกาะว่าหั้น
เห็นแล้วว่าอย่าปากแรง
อย่าปากแรง
ครับ
อย่าปากแรง
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ไปซื้อเลย เขียน เขียนไว้หรือแคปหน้าจอไว้เนี่ย
เออ
ไปซื้อบ่ต้องไปบอกไผ
ถือบ้องวันนี้
สิอั้นถูกตั่วเนาะ หยาพู้นแหล้ว หยาปานกำแข้พู้นแหล้ว
โอ
โอ
งวดนี้
้
้ คักคักคักมันสิถูกคักคัก
ปาด
มันสิถูกคักคักเลยแหล้ว
ติงวดนี้
ครับ
สุดยอด สุดยอด
ถือคักถือแน่
ถูกคักถูกแน่พู้นแหล้ว
โอ้โหยขอดังเลยไหมงวดนี้เนี่ย
จ้า ถูกจนว่าสิได้ออกป้ายแดงพู้นแหล้ว
อืม โอ
โอ้เจ๊นงจะออกป้ายแดงเหรอครับ
้
ไม่ คันได้สามตัวสิออกอยู่เดะ
ถูกเนาะ เอาจักสี่ห้า
จ้า
เอา
จักล้านหนึ่งพู้นไป ซื้อรถใหม่เนาะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ท้ายคลิปเนาะเจ๊นง เดี๋ยวจะถามรายละเอียดนะว่าเขาเขาเปิดดวงกันยังไง
ค่ะ
เออ อยากอยาก
อันเบิ่ง
อยากเปิดอยู่
ค่ะ
อืม ก็ FC ครับก็